สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการสร้างอีเวนต์ตลอดทั้งวันนะครับ ไปที่ปฏิทินครับ คลิกที่วันที่ที่ต้องการสร้างครับ ตั้งชื่ออีเวนต์ครับ กำหนดวันและเวลาครับ ติ๊กถูกที่ All Day Event ครับ แล้วกด Save ครับ ต่อมาจะเป็นการแก้ไขอีเวนต์นะครับ คลิกค้างที่อีเวนต์แล้วเลื่อนไปวันที่ที่ต้องการ คลิกค้างที่อีเวนต์ครับ แล้วลากอีเวนต์เพื่อเพิ่มวันครับ กดที่อีเวนต์ครับ แล้วเลือก Edit ครับ ไปที่ Alert ครับ เลือกเวลาการแจ้งเตือนครับ กด Save ครับ สามารถลบอีเวนต์โดยการกด Delete ครับ แล้วกด Apply ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสร้างอีเวนต์ให้มีตลอดทั้งวัน ขอบคุณครับ